สวัสดีครับผมรายการนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 65 นะครับ มาใหม่ๆนะครับ หลายรายการนะครับ มีราคาทุกรายการนะครับ ท่านใดสนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ ราคาแบ่งปันทุกรายการนะครับ พระเก่าๆที่สวยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือสแกน QR code นะครับ พระเก่าๆที่สวยบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นเหรียญเป็นแผ่นปั๊มนะครับ มหามงคล หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ นครราชสีมาครับ ราคา 550 นะครับ เป็นแผ่นปั๊มหายากสร้างน้อยนะครับ สร้างไว้ตั้งแต่เมื่อปี 36 นะครับร่ำรวยมั่งมีเหลือกินเหลือใช้นะครับ 550 ส่งด่วนครับ แผ่นปั๊มหลวงพ่อคูณ ขนาดตามภาพนะครับ ประมาณ4 คูณ 6 นะครับ กว้างคูณยาวนะครับ4 คูณ 6 แผ่นปั๊มเนื้อทองแดงเก่าหลังแบบนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ นครราชสีมาครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ราคาเบาๆนะครับ 550 แผ่นทองแดงนะครับ หายากกว่าเหรียญทั่วไปนะครับ สร้างน้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นพระชุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ มีรูปถ่ายมีเหรียญปี 12 กระไหลทองสวยมากนะครับ เหรียญกลมใหญ่ปี 12 ยอดนิยมนะครับ พร้อมกับภาพถ่ายและด้ายสายสิญจน์นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ เหรียญนะครับ พร้อมหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆสวยๆมาใหม่ๆนะครับ ภาพถ่ายยอดนิยมนะครับ หลวงปู่ดูวัดหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเกจิอาจารย์นะครับ ครูบาฟ้าผ่านะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ รุ่นแรกนะครับ เกจิเก่ายอดนิยมนะครับ สายเหนือนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดนะครับ สุดยอดเหรียญยอดนิยมนะครับ ภาคเหนือนะครับครูบาฟ้าผ่านะครับ ท่านเป็นเกจิเก่านะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับครูบาฟ้าผ่า เกจิเก่าชื่อดังนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นักบุญแห่งแม่เสลียงนะครับ ท่านอยู่ที่อำเภอแม่เสลียงนะครับครูบาฟ้าผ่า เกจิเก่านะครับ ยังสวยนะครับ ด้านข้างจะเขียนคนบุญแห่งแม่เสลียงนะครับ สังคติต่อโค้ดนะครับ เลข1นะครับ รุ่นแรกนะครับครูบาฟ้าผ่าครับ สวยยังสวยนะครับ แต่และประสบการณ์สูงมากครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเหรียญนี้สร้างมาปี 17 นะครับ รุ่น 1 ครับปี 17 เหรียญรูปไข่ นักบุญแห่งแม่เสลียงนะครับ ราคาเบาๆนะครับ600นะครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับ เนื้อชานหมากเก่าสวยนะครับ และหายากมากนะครับ พระสมเด็จเก่าโบราณนะครับ ราคา 1,000 นะครับ ส่งด่วนครับ เนื้อชานหมาก มีน้ำหนักนะครับ พระสมเด็จพิมพ์สากลนิยมนะครับ เนื้อชานหมาก เนื้อน้ำตาลเข้มๆนะครับ ราคา 1,000 นะครับ พระสมเด็จอกวีนะครับ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้ว จังหวัดสมุทรปราการครับ เกจิเก่ายอดนิยมนะครับ จังหวัดสมุทรปราการพิมพ์อกวีหลังยันครับ ฐาน 9 ชั้นนะครับ งดงามมากครับ ราคา 800 นะครับ ส่งด่วนครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมครับ หลวงปู่เผือกพิมพ์อกวี เนื้อแห้งๆสวยๆนะครับ ต่อกันด้วยพระสมเด็จยอดนิยมนะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ หลวงปู่ภูวัดอินทร์พิมพ์แซยิดแขนหักศอกครับ ราคา 1,200 นะครับ สวยเดิมนะครับ มาใหม่ๆนะครับ พระสมเด็จ หลวงปู่ภูวัดอินทร์พิมพ์แซยิดแขนหักศอก สภาพสวยเดิมนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆ เนื้อแห้งๆนะครับ ราคาเบาๆครับผมสวยคมชัดนะครับ แม้แต่ฐานนะครับ คมชัดมาก พระสมเด็จเก่ายอดนิยมครับ ราคา 1,200 นะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ เผื่อเจอท่านที่ชื่นชอบนะครับ พระสมเด็จเนื้อว่านสบู่เลือด ราคาไม่แพงนะครับ สวยเดิมนะครับ เป็นพระตระกูลวัดระฆังนะครับ มีหลายเนื้อนะครับ สวยเดิม มวลสารเยอะนะครับ พระสมเด็จเนื้อว่านสบู่เลือด มีหน้าตานะครับ สวยมากนะครับ ราคาเบาๆนะครับ 1,000 นะครับ ส่งด่วนครับ เป็นรายการพระสมเด็จนะครับ เก่าๆแปลกๆนะครับ หลายรายการนะครับ อย่างเช่นองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อหินมิดโกนนะครับ พระสมเด็จโบราณครับ ราคา 1,000 เช่นกันนะครับ ส่งด่วน มวลสารเยอะมากนะครับ พระสวยสมบูรณ์ครับ พระสมเด็จเนื้อหินมีดโกนครับ มีมวลสารเยอะนะครับ อยู่ในตระกูลชุดพระสมเด็จยอดนิยมของวัดระฆังนะครับ เป็นการสร้างกรณีพิเศษนะครับ เนื้อหินมีดโกนครับ ต่อกันด้วยพระสมเด็จนะครับ พิมพ์มาตรฐานนิยมนะครับ เนื้อสวยๆเก่าๆแห้งๆนะครับ ราคา 800 นะครับ พระสมเด็จเนื้อสวยมากครับ พิมพ์พระประธานใหญ่ พระสมเด็จยอดนิยม เนื้อที่สวยเก่าๆ มาใหม่ๆนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ สุดยอดแห่งความเก่าและสวยครับ งดงามมากๆนะครับ ราคา 800 นะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์ถัดมานะครับ พระสมเด็จเก่าสวย องค์ที่ 7 นะครับ เป็นรายการพระสมเด็จนะครับ องค์ที่ 7 องค์นี้ 1,500 นะครับ เก่ามากๆครับ ส่องกล้องให้ชมกันชัดๆนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน นุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 65 แล้วนะครับ สวยมากนะครับ ราคา 1,500 นะครับ เนื้อเก่าจัด และบางตามสูตรนะครับ มวลสารเยอะนะครับ ด้านหลังเห็นความเก่าชัดเจนครับ ได้เก่าได้แห้งธรรมชาตินะครับ ราคาเบาๆนะครับ 1,500 ครับ องค์ที่ 7 นะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่ 8 นะครับ องค์นี้องค์ที่ 8 ของรายการครับ พระสมเด็จเก่าสวยแห้งๆบ้านๆนะครับ องค์ที่ 8 สวยเก่าและงดงามมากครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ พระสวยๆบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ งดงามสุดๆครับ ลำดับที่ 8 ราคา 1,000 ครับ ต่อไปก็เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เป็นเตารีดใหญ่ยอดนิยมนะครับ พิมพ์ A ปี 05 อยู่ในตลับเงินตลับเก่านะครับ เป็นตลับเก่านะครับ ลวดลายสวยมาก 2,500 นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อสวยสมบูรณ์ พระสภาพสวย 100% นะครับ หลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่ ประสบการณ์สูงนะครับ ปี 05 ครับ เตารีดใหญ่หลวงปู่ทวดยอดนิยมครับ สภาพสวยๆบ้านๆ มาใหม่ล่าสุดนะครับ เผื่อเจอท่านที่สนใจนะครับ ราคา 2,500 ครับ ต่อไปก็เป็นแหนบสกรีนลงยานะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ เกจิเก่าชื่อดังจังหวัดสุพรรณบุรีครับ แหนบสกรีนลงยา หลังเข็มกลัดนะครับ กรรมการนะครับ สวยมากๆ น่าจะสร้างประมาณปี 2500 ต้นๆนะครับ เกจิเก่ายอดนิยมนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ อำเภอสามชุกนะครับ สวยเดิมนะครับ สภาพสวยมากๆครับ อีกหนึ่งองค์ก็จะเป็นพิมพ์หัวไม้ขีดนะครับ สร้างน้อยหายากนะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เช่นกันนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ องค์เล็กๆสวยๆน่ารักนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ หลวงพ่อมุ้ย สุดยอดสายเหนียวนะครับ วัดดอนไร่ จังหวัดสุพรรณบุรี สวยคมชัด หน้าตาติดชัดเจนนะครับ หลังยันนะครับ นานๆมาทีนะครับ หายากมากครับ หัวไม่ขีดยอดนิยมหลวงพ่อมุ้ย จังหวัดสุพรรณครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเก่ายอดนิยมนะครับ นานๆมาทีนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองเก่าสวย หลวงพ่อกันวัดพญาตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ กระไหลทองสวยงามมากนะครับ ท่านใดหาอยู่หรือศรัทธาในบารมีหลวงพ่อกันไม่ควรพลาดนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ 2469 นะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญบางมาก กระไหลเก่าแห้งเดิมๆครับ หลวงพ่อกันวัดพญาตครับ 2469 สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ 0620176742 ชมภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ พระเก่าๆสวยๆ มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ ท้ายรายการนะครับ ปิดท้ายรายการนี้กันด้วยพระหล่อโบราณสุดยอดสายเหนียวนะครับ เหรียญหล่อวัดระฆังหลังค้อน เนื้อสวยเก่ามากๆครับ สุดยอดพระสายเหนียวนะครับ เป็นพระของวัดระฆังนะครับ เทหล่อโบราณยุค 2400 กว่าๆนะครับ อายุ100 กว่าปีนะครับ เป็นการเทหล่อนะครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ มาใหม่ๆนะครับ เหรียญหล่อวัดระฆังหลังค้อนครับ สวยและงดงามมากนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ โอนไวส่งไวทุกท่าน ราคาไม่แพงนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 65 ครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจองค์ไหนนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีไลน์ก็แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ